สวัสดีครับ วันนี้จะมาสอน Docking ง่ายๆ อย่างพื้นฐานนะครับ ซึ่งโปรแกรมที่เราใช้ก็คือ Autodock หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ เดี๋ยวผมจะส่งไฟล์ไปให้นะครับในกลุ่ม หน้าตาโปรแกรมพื้นฐานก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ซึ่งสิ่งที่พวกคุณต้องเตรียมลำดับแรกเลยก็คือไฟล์พื้นฐาน ถามว่าไฟล์นั้นมีอะไรบ้าง ไฟล์แรกของเราก็คือ macromolecule ของพวกเรานะครับ ซึ่งจะเป็น wild type หรือจะเป็นตัวที่ mutate แล้วก็ได้ครับ ที่เป็นส่วนของ S N P แล้วก็ substrate ที่เรามันจะมาใช้ ซึ่งของพวกเราจะต้องทำทั้งที่เป็น wild type แล้วก็ S N P นะครับ และสองไฟล์นี้จะเป็นตัวโปรแกรม Autodock กับ AutoGrid Autodock ก็คือเอาไว้สร้างไฟล์ doc doc log file doc log file คือไฟล์ที่เอามาดูว่า substrate ของสองตัวนี้จับกันแบบไหน ส่วน AutoGrid คือเราสร้างพื้นที่เพื่อให้สองตัวนี้จับกัน ก็คือตัวนี้เป็นพื้นที่ในการจับ ส่วนตัวนี้ผลของจาก ตัวนี้นะครับ เป็นโปรแกรมต่างกัน ซึ่งเมื่อเราโหลดไฟล์มาได้แล้ว ไฟล์นั้นถ้าเป็น PubChem ก็คือคลิกเข้าไปที่ไฟล์ที่เราสนใจ แล้วเราก็กดดาวน์โหลด เอาเฉพาะ ทรี ดี Conformer นะครับ ที่เป็นไฟล์ เอส ดี มา แล้วก็กดเซฟ หลังจากเราเซฟได้เสร็จ เราก็ต้องแปลงไปเป็น พี ดี เอฟ ซึ่ง พี ดี เอฟ นี้เราก็จะเลือกมาจาก Choose File ตรงนี้ แล้วก็ไฟล์ Liaison พวกนี้มาที่พวกคุณโหลดมา แล้วคุณก็เซฟปั๊บ แล้วคุณก็เลือกเป็น พี ดี บี นะครับ แล้วก็เป็น ทรี ดี แล้วก็ Translate แล้วก็ไฟล์โปรแกรมก็จะโหลดมาให้ อันดับแรก ในการที่ Autodock อ่ะโปรแกรมหาย ทั้งนี้ทั้งนั้นความเร็วก็ขึ้นอยู่กับ ซี พี ยู ของคอมแต่ละคนนะครับ มันจะกิน ซี พี ยู นิดหน่อย ของผมก็ Core ไอ เจ็ด ก็พาไป สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็แอบหนักพอสมควร เริ่มต้นนะครับ เราก็ไปที่ไฟล์นะครับ Read Molecule ก็คือเอาโมเลกุลที่พวกเราสนใจที่จะทำ ซึ่งของผมนั้นมาถึงขั้นตอนนี้แล้ว เอาโมเลกุลที่เป็นตัวใหญ่ก่อนนะครับ ก็คือ แอล ห้า เอ็ม ของผมที่เป็น mutate เรียบร้อยแล้ว หลังจากนั้นเราก็ต้องเพิ่ม polar hydrogen ให้มัน เพื่อที่จะมีขั้วที่จะไปจับกับ substrate นะครับ หลังจากนั้นไปเพิ่ม edit chart นะครับ ดูว่ามี total common charge เท่าไปเท่าไหร่ ก็คือลบ แปดจุดสองสองเจ็ด หลังจากนั้นไฟล์ที่เราต้องสร้างก็คือไฟล์ grid ให้มาที่ macromolecule นะครับ กด choose แล้วเลือก แอล ห้า เอ็ม ซึ่งพอเลือกเสร็จมันก็จะสร้างไฟล์ตรวจสอบว่ามี residue ทั้งหมดเท่าไหร่ ที่จำเป็นในการสร้างนะครับ ก็กดโอเค แล้วมันก็จะสร้างไฟล์ให้ ไปที่ไฟล์ที่เราสร้างงานไว้ แนะนำว่าพิมพ์เป็น พี ดี บี คิว ที นะครับ กด Save นะครับ ซึ่งมันจะตรวจสอบว่าอะตอมที่ไม่มีประจุเลยก็คือ ซี เอ ซี เอ นะครับ ซึ่งจะอยู่ตรงกลางของ พอนวันนะครับ หลังจากนั้นเราก็อัปโหลด ligand ที่เป็นตัว substrate ที่จะเข้ามาจับ ให้เรากด Open นะครับ แล้วก็ไปหาไฟล์แหล่งที่อยู่ เปลี่ยนเป็น พี ดี บี นะครับ ก็คือเราก็จะเจอ diazozone พอกด Open ปั๊บ มันก็จะอัปโหลดขึ้นมา แล้วมันบอกว่ามีข้อมูลดังนี้ ซึ่งในไฟล์ของ diazozone ก็จะคือไฟล์นี้ครับ ขั้นตอนต่อไปคือเราต้องตรวจสอบว่า ligand ที่อัปโหลดมาเนี่ยมีข้อมูลอะไรบ้าง และเราก็ต้อง detect route ให้มัน นี่คือ detect route นะครับ ก็คือจุดที่เอาไว้จับกับ ligand หรือเอาไว้จับกับ เอ้ย เอาไว้จับกับ macromolecule นะครับ หลังจากนั้นเราก็ torsion tree แล้วก็ set number of torsion มีอยู่เท่าไหร่ก็กด dismiss ไปเลยครับ หลังจากนั้นตามด้วย aromatic carbon ก็จะดูว่ามี aromatic carbon กี่ดีกรี ก็คือกดโอเคไปเลยครับ มันก็จะเพิ่มวงให้ หลังจากนั้นเราก็กด output เราต้องการเซฟเป็นไฟล์ พี ดี บี คิว ที นะครับ อ่า ก็สร้างเป็นสองไฟล์จุด พี ดี บี คิว ที นะครับ สองไฟล์นี้จำเป็นยังไง สองไฟล์นี้จำเป็นอย่างมากในการทำให้สร้าง grid พื้นที่นะครับ เพื่อที่จะเอาไว้จับกันทั้งหมดนี้ เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างให้ดู ซึ่งไฟล์ grid นี้หลังจากเราสร้าง พี ดี บี คิว ที เสร็จแล้ว ให้เรามาที่ choose ligand แล้วก็เลือก ligand ที่เราสนใจ ก็คือคลิกเข้าไป หลังจากนั้นเราก็ไปเลือก grid เหมือนเดิม แล้วก็ grid box ที่ผมบอกไปพื้นที่ทั้งหมดนี้ที่เป็นสามมิติ คือบริเวณที่ตัวนี้มันจะสามารถไปจับกับตัวนี้ได้ในพื้นที่เหล่านี้ ดังนั้นแล้วเราก็ยังไม่รู้ว่ามันจับกับ Pocket Site ตรงไหน หรือ Active Site ตรงไหน เพราะเราไม่ทราบ ดังนั้นผมแนะนำว่าให้เลือกไปที่เบอร์ หนึ่งร้อยยี่สิบหก นะครับ ซึ่งผมทำไว้เป็น Control และ หนึ่งร้อยสิบสอง และตรงนี้เป็น ศูนย์จุดสี่สามหนึ่ง นะครับ เห็นได้ว่ามันจะครอบคลุมพื้นที่ทั้งหมดเลย ซึ่งไอตัว ligand ตัวนี้ก็จะไปจับภายใน grid ตรงนี้ อย่างสุ่มนะครับ และดูว่าตรงไหนที่จะเกิด binding energy ได้ดีที่สุด หลังจากนั้นพอเราเสร็จแล้วก็กดที่ไฟล์ saving current ไปที่ grid เหมือนเดิมนะครับ ซึ่งเราก็จะต้องการสร้างไฟล์ grid parameter ไฟล์นะครับ ไปที่โฟลเดอร์เดิมนะครับ ซึ่งผมก็จะเลือกเป็นโฟลเดอร์ตรงนี้ กดเป็นหนึ่ง จี พี เอฟ นะครับ เมื่อเราสร้างไฟล์ จี พี เอฟ เสร็จ ต่อไปเราก็ต้องสร้างไฟล์ docking parameter file นะครับ ซึ่งการสร้างไฟล์ docking parameter file นี้ เราก็ต้องใช้ rigid file name นะครับ มาที่ docking macromolecule แล้วก็ set rigid file name ให้เลือกไฟล์ที่เป็นของ แอล ห้า เอ็ม นะครับ ที่เป็น พี ดี บี คิว ที ก็คือไฟล์หนึ่งของผม ก็กด open ก็ไว้ ซึ่งมันก็จัดเซตไว้แล้ว หลังจากนั้นก็เลือก ligand แล้วก็ choose นะครับ แล้วก็ไปที่ diazoxon select ligand กด accept ไปเลยครับ แล้วก็ตรวจสอบว่า number active of torsion ligand เนี่ยมันตรงกันไหม บางทีมันก็อาจไม่ตรงนะครับ หลังจาก docking เสร็จ แล้วก็เรา search parameter ไปที่ genetic algorithm ซึ่งสิ่ง <coughs> สิ่งที่ผมเลือกไว้ก็คือ number of จี เอ run ก็คือดูสิบลำดับแรก ดูสิบลำดูสิบครั้งของตำแหน่งที่ดีที่สุดนะครับ ซึ่ง population size ก็คือ หนึ่งร้อยสิบ ครั้งในตำแหน่งนั้นๆน่ะเราจับทั้งหมด หนึ่งร้อยสิบ ครั้ง แล้วดูว่าค่าที่ดีที่สุดเป็นยังไง ซึ่งผมก็เซตไว้แค่ สิบถึงหนึ่งร้อยสิบ ก็พอ ซึ่งเหมาะสำหรับคอมพื้นฐานอย่างง่าย แต่ถ้าเกิดว่าอยากต้องการละเอียดมากก็แนะนำเป็น ห้าสิบคูณสองร้อย นะครับ กด accept ไปเลย กด docking parameter แล้วก็กด accept อีกครั้งนะครับ docking output Lamarckian นะครับ จี เอ สี่จุดสอง ก็คือเวอร์ชันหลังจากเสร็จแล้วเราก็ไปที่ไฟล์เดิมนะครับ อ่าเราสร้างเป็นไฟล์ สองจุด ดี พี เอฟ แนะนำว่าใส่จุดทุกครั้งนะครับ บางทีโปรแกรมมันจะหาไม่เจอ กด save หลังจากนั้นก็ output เรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ เมื่อกี้ต่อไปก็คือจะเป็นการสร้าง เรามีทั้งไฟล์ grid parameter มาแล้ว แล้วเราก็มีทั้งไฟล์ docking parameter file ซึ่งไฟล์ที่เราต้องการสร้างอีกก็คือ docking log file และก็ grid log file ซึ่งจะเป็นไฟล์ที่เราล็อกไว้แล้วว่าต้องทำงานง่ายๆ คือเป็นไฟล์เริ่มต้นในการทำงานนะครับ วิธีใช้งานก็คือไปที่ ซี เอ็ม ดี นะครับ หรือที่เรียกว่า command prompt จะเป็นตัวรันโปรแกรม ซึ่งการใช้ ซี เอ็ม ดี อย่างง่ายๆ เลยก็คือพิมพ์ ซี ดี ไปหาไฟล์ที่เราสนใจ ซึ่งของผมเนี่ยจะอยู่ที่ desktop ก่อน กดแท็บนะครับ เพื่อมันจะค้นหาข้อมูลอย่างไวขึ้น กดแท็บอีกครั้ง กด ซี ดี อีกครั้ง ซึ่งของผมไฟล์ก็คือ all project อีกครั้งนะครับ ซี ดี อีกครั้ง ง่ายๆก็คือเป็นการคลิกนะครับ โดยที่ใช้แป้นพิมพ์ ซึ่งของผมก็คือไฟล์ react with diazosol กดอีกครั้ง แล้วก็มีไฟล์ย่อยอีกทีก็คือ ซี ดี แอล ห้า ห้า เอ็ม หลังจากนั้นไฟล์แรกที่เราต้องการสร้างก็คือเป็นการสร้างพื้นที่ก่อนว่าจะให้ diazosol เนี่ยไปจับยังไง ก็คือเราต้องใช้ auto grid นะครับ พิมพ์ต้องถูกนะครับ ลบ p ก็คือลบ parameter ไฟล์ ซึ่งไฟล์ที่ผมไฟล์แรกที่สร้างมาก็คือลบหนึ่ง จี พี เอฟ ใช่ไหมครับ หลังจากนั้นก็เป็น log file ก็คือ หนึ่ง จุด จี แอล จี สร้างก่อนนี้สำคัญมากนะครับ ถ้ามัน error มันจะขึ้นด้านล่างตรงนี้ให้เราว่ามี error ตรงไหน หลังจากนั้นรอสักครู่ครับ จนกว่าตัวนี้จะเสร็จ ซึ่งไฟล์ grid parameter ไฟล์ที่สร้างขึ้นนะครับ มันก็จะอยู่ในโฟลเดอร์ที่เราสร้างไว้ ซึ่งไฟล์นี้ก็จะโผล่ขึ้นมา ทั้งที่เมื่อก่อนมีแค่ สี่ ไฟล์นี้นะครับ ซึ่งไฟล์นี้ก็จะสร้างขึ้นมาจาก grid log parameter ไฟล์ ซึ่งถามว่าไฟล์นี้คือไฟล์อะไร ก็ต้องเราไปดูที่ หนึ่ง จุด จี พี เอฟ นะครับ หนึ่ง จุด จี พี เอฟ จะเป็นรายละเอียดว่าใน receptor type แล้วก็ ligand type เนี่ยมันจะมีอะไรบ้าง ซึ่ง receptor type จะมี A มี C มี ซี เอ blah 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 ligand type A P C O N N A ซึ่งไอ้พวกนี้มันจะ specific กับพวกที่มี ถามว่าถ้าเกิดว่า ligand เนี่ยอยู่ๆมันก็มีตัวอื่นที่ไม่ตรงกับเนี่ยถามว่ามันรันไม่ได้นะครับ เหมือน Apo เอ วัน ก็เหมือนกัน ที่เราไม่สามารถเราไม่สามารถมา docking มันได้ เพราะว่าบาง receptor เนี่ยใน ligand มันไม่มี แล้วก็บางใน ligand receptor มันไม่มี มันเลยไม่ตรง เพราะว่าดังนั้นแล้วใน ligand เนี่ยมันจะต้องจำเพาะเจาะจงกับ receptor ซะมากกว่า receptor เนี่ยจะมีอะไรก็ได้ แต่ ligand เนี่ยจะต้องมีในจะต้องมีทั้งหมดที่ receptor มี ถ้าเกิดว่า ligand ไม่มี ตัวนี้ก็จะจับไม่ได้นะครับ ซึ่งไฟล์ทั้งหมดที่มันจะสร้างขึ้นคือ A map P map C map อะไรก็ตามนะครับ รอไปก่อนนะครับ จนกว่าตรงนี้จะหายไป ครับ เสร็จแล้วนะครับสำหรับไฟล์ที่เป็นสร้าง grid นะครับ ซึ่งไฟล์ที่เราสร้างขึ้นก็จะมีดังนี้ ต่อไปนะครับจะเป็นการสร้างไฟล์ doc log file นะครับ ก็คือเป็นโปรแกรม Autodock นะครับ กดแท็บนะครับเพื่อไวขึ้น แล้วก็เหมือนเดิมก็คือเริ่มต้นด้วย parameter file นะครับ อ่าแล้วก็ลบ L log file สร้างเป็นไฟล์ชื่อ สอง จุด ดี แอล จี อันนี้คือเราจะตั้งชื่อยังไงก็ได้แล้วแต่เลยแล้วแต่เราจะตั้งชื่อไฟล์อะไรพอกดรันปั๊บ มันก็จะสร้างไฟล์ที่เป็น ดี แอล จี ขึ้นมานะครับ เราไม่สามารถเปิดได้ต้องเปิดกับโปรแกรม Autodock เท่านั้น เดี๋ยวผมจะดูจะสอนให้ดูว่าการเปิดไฟล์ Autodock เนี่ยเราจะดูยังไง เห็นได้ว่า ซี พี ยู เนี่ยจะทำงานหนักมากขึ้นนะครับ ผมไม่แนะนำว่าให้เปิดโปรแกรมที่เป็นรันอะไรก็แล้วแต่นะครับ อยู่บนในนี้ แต่ถ้าเกิดว่าไว้ด้านล่างนี้ไม่เป็นไรนะครับ ด้านล่างมันจะเป็นในส่วนของ แรม นะครับ จะเป็น Memory ไม่แนะนำให้เปิดโปรแกรมอื่นมาเล่นนะครับ ครับ เสร็จแล้วนะครับ ซึ่งมันก็จะขึ้นเป็นไฟล์นี้ ซึ่งใช้เวลาสักเวลาสักระยะหนึ่งอยู่นะครับ หลังจากนี้เราก็จะได้ไฟล์ที่เป็นไฟล์ docking log file นะครับ ซึ่งไฟล์นี้มากสำคัญมากนะครับ วิธีเริ่มต้นเลยนะครับ ก็คือ เราจะใส่ไปเลยก็ได้ หรือจะลบไฟล์ที่ไม่สำคัญออกก่อนก็ได้ เช่นเนี่ยส่วนนี้คือกด delete ไปก่อน ขั้นตอนก็คือเราไปกดที่ analyze ครับ แล้วก็กดคำว่า docking open ไปเลือกไฟล์ที่เราสร้าง doc เสร็จไว้แล้วนะครับ ที่เป็น doc log file เท่านั้น นี่นะครับ กด open ไปเลย ซึ่งมันก็จะบอกว่าคุณเนี่ยทำหมดทั้งหมด สิบ doc นะครับ ที่ดีที่สุด confirmation from to doc log file นะครับ ซึ่งเราก็สามารถไปดูรายละเอียดได้ว่าตรงไหนบ้างมีแบบไหนจับแบบไหน ไปที่ play นะครับ ถ้ากด play ตัวนี้ก็จะ จับขึ้นมาโดยที่ไม่เรียงลำดับอ่า ranking พลังงานของที่ดีที่สุดนะ ดังนั้นแนะนำว่าให้กด play rank by energy กดที่ตรงนี้นะครับ มันจะเป็นสัญลักษณ์ and ให้กด show info ซึ่ง show info ตัวนี้ก็จะเป็นข้อมูลว่า รายละเอียดการจับเนี่ยมันเป็นยังไง ซึ่งลำดับที่ดีที่สุดก็คือ หนึ่ง พลังงานที่ใช้ในการจับน้อยที่สุดก็จะเสถียรที่สุดนะครับ แต่ว่าเราสามารถดูได้ว่าตำแหน่งที่ไปจับเนี่ยมันไปจับตรงไหนก็คือมากดที่เลขสองตรงนี้นะครับที่ว่า doc log file มาที่ตัวที่สี่ คลิก มันก็จะขึ้นว่าตำแหน่งที่สำคัญที่ไปจับเนี่ยคือตำแหน่งไหน แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็ต้องไปดูตรงอื่นอีกทีนะครับ ก็คือ binding energy ลบ หกจุดห้าหก กดตำแหน่งที่สอง เราก็จะดูได้นะครับ ทีนี้เราจะไม่รู้ว่าไอ้ตำแหน่งที่ไดอะโซซอนเนี่ยมันไปจับเนี่ยเป็นตำแหน่งที่มีความสำคัญทาง genetic หรือเปล่าไม่ใช่ครับทางโปรตีนหรือเปล่าครับ ซึ่งตำแหน่งสำคัญเนี่ยก็จะอยู่ในที่ของ paper Nature นะครับ ซึ่งเช่นตำแหน่งที่เป็น Active Site เนี่ย หกสิบเก้า เจ็ดสิบเอ็ด สีแดงพวกนี้นะครับ แล้วเราก็ต้องมาดูว่าแต่ละ rank เนี่ย มันจับตำแหน่งที่ตรงไหนมีความสำคัญยังไงนะครับ ซึ่งเราก็จะสามารถแปลผลได้ ซึ่งค่าที่เขาให้ความสำคัญนะครับ ก็คือ binding energy กับ inhibit inhibit constant หรือค่าคงที่การยับยั้งนะครับ หลังจากนั้นเมื่อเราเสร็จแล้ว ผมก็แนะนำว่าให้ทำ แต่ละไฟล์ไปก่อน เช่น ไปที่ไฟล์ที่หนึ่งนะครับ เออไฟล์ที่หนึ่งนะครับ ส่วนการนำเสนอข้อมูลนี่ก็แล้วแต่ละคนนะครับ จะนำเสนอข้อมูลแบบไหน ของผมก็คือทำแบบไฟล์ทั้งหมดนะครับ copy ลง Word เลยนะครับ แรงหนึ่งนะครับ หลังจากนั้นภาพที่ผมได้มา ผมก็เอาข้อมูลนี้ไปลงเพื่อทำเป็นตารางในการเปรียบเทียบอีกต่อไป อ่า ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าจะครบสิบตัว เดี๋ยวผมจะข้ามไปตอนที่ผมเสร็จแล้วนะครับ เสร็จไปแล้วนะครับสำหรับข้อมูลที่เราเอามาจากในเว็บในส่วนของโปรแกรม Autodock นะครับเวอร์ชัน สี่จุดสอง ผมก็จะเอาข้อมูลทั้งหมดเนี่ยมาลงตรงนี้ แล้วก็เอาค่า binding energy เนี่ยมาดูและเปรียบเทียบทั้งหมดนะครับ ว่าตำแหน่งที่ดีที่สุดก็คือพลังงานยิ่งน้อยยิ่งดีนะครับ ต่อไปครับหลังจากที่เราเสร็จแล้ว เราก็จะทำการเซฟค่าตัวที่หนึ่งนะครับ เพื่อที่จะไปดูว่าในส่วนของตำแหน่งที่มันจับเนี่ยมีความสำคัญหรือเปล่า ซึ่งเราจะเอาไปเปรียบเทียบกับ paper ของ Nature นะครับ วิธีก็คือถ้าเกิดว่าเราเนี่ยไม่สามารถเซฟไฟล์นี้ได้นะครับ มันจะขึ้นว่า cannot create the พี ดี file the current selection อันนี้ก็คือมันไม่ได้ครับ วิธีก็คือเราจะต้องไปที่ตรงนี้นะครับ มันจะเลือกเป็นหนึ่งแล้วใช่ไหมครับ ไปที่ current selection คลิกขวา clone แล้วเราให้สร้างไฟล์เป็น rank หนึ่ง อะไรก็ได้แล้วแต่ตามใจตามใจนักศึกษาเลยนะครับ delete ออกนะครับ ให้เหลือแต่ rank หนึ่งเท่านั้น เราก็สามารถเช็คได้ว่ามันมาจริงหรือเปล่าด้วยการกดที่ตัว C ซึ่งมันก็ขึ้นว่าตำแหน่งที่ไปจับเนี่ยเป็นตำแหน่งตรงไหน หลังจากนั้น ก็มาดูที่เซฟไฟล์นะครับ เป็น พี ดี บี ไปตำแหน่งที่เราจะวางมันนะครับ React Diazoson Del ห้า เอ็ม นะครับ เป็น rank หนึ่ง เซฟไว้ โอเค ทำแบบนี้ครับ จนกระครบถึง สิบ ตัวที่เราสร้างไว้ เจอกันตอนเสร็จครับ ครับ เสร็จไปแล้วนะครับสำหรับการที่เราจะเตรียมไฟล์ที่เราจะไปดูว่าบริเวณที่จับเนี่ยเป็นบริเวณบริเวณที่มีความสำคัญหรือเปล่านะครับ สร้างไปจนถึง สิบ ไฟล์เลยนะครับ อ่า เรียบร้อยครับ นี่คือไฟล์ที่เราทั้งหมดที่เราสร้างขึ้นมานะครับ ไฟล์นี้เราก็จะต้องไปดูว่า บริเวณที่จับเนี่ยมีความสำคัญหรือเปล่า เหมือนเดิมย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ โปรแกรมค้างครับ ต่อไปครับ โปรแกรมนี้จะเป็นโปรแกรมที่ผมแนะนำว่าเอามาดูกับโปรแกรมนี้ดีกว่านะครับ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์เว็บดาวน์โหลดเอาไว้ให้นะครับในทาง ไลน์ Group เปิดโปรแกรมนี้ขึ้นมานะครับ แล้วเราก็ไปเปิดโฟลเดอร์ที่ เราได้ทำไฟล์ทั้งหมด สิบ ไฟล์นั้นไว้ คลิกทั้งหมดนะครับ แล้วก็ลากไปตรงนี้เลยที่เป็นแท็บ นะครับ ชัวร์ไหม สิบ ไฟล์นี้กด yes ไปเลยครับ โปรแกรมก็จะทำการ uploading to โปรแกรมให้นะครับ เราจะเห็นได้ว่าตำแหน่งในการจับที่ดีของ ไดอะโซซอนเนี่ยแต่ละตำแหน่งเนี่ยจะแตกต่างกันไปนะครับ เห็นได้อย่างนี้นะครับ ซึ่งอยากให้ทราบอยากให้บอกให้ทราบว่าในส่วนของ พอนวันเนี่ย Pocket Size นะครับจะอยู่บริเวณตรงนี้นะครับหรือ เอช หนึ่ง เอช สอง เอช สาม หรือที่เป็นบริเวณสีแดงนะครับใกล้ๆบริเวณสีแดงนะครับจะเป็น Active Site สีฟ้าก็จะคือในเป็นของ Structure นะครับ ทีนี้เราจะกดดูยังไงนะครับมาที่ Script Ligand Interaction แล้ว Show Ligand Binding Site Atom นะครับมันจะโชว์บริเวณที่ บริเวณที่ ไดอะโซซอนเนี่ยไปจับกับพันธะตรงไหนที่เป็น amino acid บ้าง ทีนี้วิธีที่เราต้องการทราบก็คือ label add ไปที่ amino acid name นะครับ อันนี้ก็คือแล้วแต่ตามใจเลยนะครับ apply ไปซึ่งมันก็จะขึ้นเอาไว้ให้ต่อไปนะครับ H bond ซึ่งสิ่งที่เราต้องการทราบก็คือ distance นะครับ แนะนำว่าให้สีต่างกันนะครับ โอเค apply โอเคทีนี้เราก็จะทราบได้ว่าตำแหน่งที่เป็นสีเขียวๆตรงนี้มันสร้างพันธะกับอะมิโนไหนซึ่งทริคอย่างน้อยนะก็ครับก็คือตรงนี้นะครับดับเบิลคลิก อ่าเราจะรู้ว่า ตำแหน่งที่มันไปทำพันธะเนี่ยก็คืออ่า เอส เอ็น สองสองเจ็ด นะครับแล้วเราก็ไปดูว่า เอส เอ็น สองสองเจ็ด เนี่ยมีความสำคัญไหมซึ่งสองสองเจ็ดก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ ปรากฏว่ามันไม่มีความสำคัญอะไรเลยมันไม่ใช่ในทั้งหมดที่กล่าวไว้นะครับ และตำแหน่งต่อไปก็คือตำแหน่งของนี่ ก็คือ ไอ แอล อี หนึ่งห้าเจ็ด นะครับ แล้วเราก็ไปดูว่า ไอ แอล อี หนึ่งห้าเจ็ด นี้ ตำแหน่งไหนหนึ่งห้าเจ็ดนะครับหนึ่งหกแปดปรากฏว่าไม่มีความสำคัญอะไรเลยครับเป็นแค่ beta sheet ธรรมดาก็คือเป็นส่วนของโครงสร้างนะครับซึ่งเราก็ต้องดูไปเรื่อยๆว่าตำแหน่งไหนที่จะเป็นตำแหน่งที่มีความสำคัญ ซึ่งเมื่อกี้ที่กล่าวไปนะครับ จะมีตำแหน่งหนึ่งใกล้อยู่ใกล้กับสีแดงเลยนะครับ เห็นไหมครับ อยู่ใกล้กับสีแดง ตำแหน่งนี้เราก็มาดูว่ามันใกล้กับ binding site ไหม Secret Ligand Interaction Show Ligand Binding Site Atom ปุ๊บ เราก็เลือกทั้งหมด ไม่ต้องเลือกก็ได้ไม่จำเป็น <laughs> ไปที่ Amino Acid ครับ Name เจ็ด เห็นได้ว่าตัวนี้มันไม่ทำพันธะ H bond กับอะไรนะครับ แต่ว่าตำแหน่งที่ใกล้ๆเนี่ยมีอะไรบ้าง ก็คือมี ที วาย อาร์ สองเก้าสี่ สองเก้าสอง สามสี่หก สามสี่เจ็ด เจ็ดสิบเอ็ด นะครับ ซึ่งไอ้พวกนี้เนี่ยเป็นอะไร สองเก้าสอง สองสี่เจ็ด เจ็ดสิบ นะครับ เห็นได้ว่าพวกนี้จะอยู่ที่ใกล้ๆกับ Active Site นะครับ สองเก้าหนึ่ง สองเก้าสาม นี่ไม่ถึงนะครับ สามสี่เจ็ด สามสามสอง เนี่ย เจ็ดสิบเอ็ด จะมีความใกล้นะครับ แต่มันไม่สามารถจับได้นะครับ ในส่วนของ แอล ห้า เอ็ม ซึ่งอนุมานได้ว่าในส่วนของ แอล ห้า เอ็ม เนี่ย เมื่อมีการ mutant แล้ว คุณสมบัติการจับเนี่ยจะลดน้อยลงนะครับ ทีนี้ก็เดี๋ยวผมจะส่งโปรแกรมไปให้นะครับ ในทาง ไลน์ กลุ่ม แล้วก็เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ที่เป็น Facebook อ่า ที่เป็น YouTube นะครับ เกี่ยวกับการเรียนพื้นฐาน แต่ถ้าเกิดว่าใครมีข้อสงสัยอะไรสามารถสอบถามได้ที่ ไลน์ ผมนะครับ อ่า ต้องการด่วนก็สามารถโทรมาได้นะครับ อ่า ง่ายไหมครับ คิดว่าไม่ยากนะครับ ซี พี ยู อาจจะทำงานเล็กใหญ่นิดๆหน่อยๆ อ่า มีอะไรถามมาได้ครับ ขอบคุณครับ